นางแบบสาวทากิซาวะคาเรนวัย 30 ปี อัปเดตบัญชีอินสตาแกรมของเธอเพื่อประกาศการแต่งงานกับแฟนหนุ่มที่ไม่ใช่คนดังนะคะ โดยทากิซาวะอัปโหลดรูปภาพของตัวเอง สามีและน้องหมา ระบุว่า ในเวลานี้ฉันได้แต่งงานกับคนที่ทำงานในสถาปัตยกรรม ฉันเป็นคนที่ลืมสิ่งต่างๆในวันที่มันเกิดขึ้น แต่ฉันยังสามารถจดจำฤดูกาลและทิวทัศน์ของวันที่เราได้พบกันได้ เธอเล่าให้สามีฟังว่าเขาให้ความสำคัญกับงาน ไลฟ์สไตล์และเพื่อนๆของฉันมาก เท่ากับที่ฉันทำ เขาคิดถึงสุนัขของฉันเป็นอันดับแรก และหาวิธีที่จะสร้างความบันเทิงให้พวกเขา ฉันต้องการให้เขาเป็นคู่หูการผจญภัยตลอดชีวิตของฉัน เพื่อช่วยเสริมสร้างเส้นทางชีวิตของฉันให้ราบรื่นขึ้น เธอกล่าวทิ้งท้ายว่าจากนี้ไปเราสองคนและสุนัข3ตัวของเรา จะออกเดินทางผจญภัยที่สนุกยิ่งขึ้นไปอีก ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับนางแบบสาวญี่ปุ่นคนนี้นะคะ